เลขท้ายปีเกิดบอกอะไร โบราณว่าไว้ที่จะพาคุณไปค้นพบเรื่องราวและภูมิปัญญาเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเรา ในทั้งคืนนี้ แสงจันทร์กำลังทอประกายบนท้องฟ้า ดวงดาวส่องแสงระยิบระยับ และกลิ่นหอมของดอกราตรีโชยมาตามลม ดิฉันอยากจะชวนคุณมานั่งล้อมวงรอบกองไฟกับดิฉัน แล้วมารับฟังเรื่องราวที่จะพาเราไปค้นพบตัวตนที่แท้จริง เรื่องราวของเราเริ่มต้นจากเด็กสาวคนหนึ่งชื่อน้องแพร เธอกำลังสับสนกับชีวิตตัวเอง เธอนั่งอยู่ที่เดิมมาเป็นเวลานานแล้ว ในหัวของเธอเต็มไปด้วยคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง เธอรู้สึกเหมือนคนไร้จุดหมาย ไม่รู้ว่าตัวเองมีความพิเศษอะไรเหมือนอย่างคนอื่นๆ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เธอได้เดินทางไปหาคุณตาที่บ้านสวน คุณตาของน้องแพรเป็นชายชราผู้ซึ่งมีรอยยิ้มที่อบอุ่น และดวงตาที่เต็มไปด้วยความรู้ คุณตานั่งอยู่ข้างกองไฟยามค่ำคืน และเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามของหลานสาว ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลหรอกหลาน เลขท้ายปีเกิดของเจ้า มันบอกหมดแล้วว่าเจ้าเป็นใคร คุณตาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและนุ่มนวล น้องแพรทำหน้าไม่เข้าใจ มันหมายความว่าอะไรเหรอคะ เธอถามอย่างสงสัย คุณตาไม่ตอบ แต่เพียงแค่ยิ้มแล้วมองเข้าไปในเปลวไฟ ในความมืดของค่ำคืนนี้ ทุกๆอย่างดูเหมือนจะไร้ทิศทาง แต่เปลวไฟนี้มันจะช่วยให้เราได้มองเห็นเส้นทางของเรา คุณตาหันมามองน้องแพรอีกครั้ง และคืนนี้ตาจะเล่าเรื่องของแต่ละเลขให้หลานฟัง เพื่อที่หลานจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น น้องแพรมองเข้าไปในกองไฟอีกครั้ง เธอรู้สึกเหมือนได้พบกับแสงสว่างแล้ว
น้องแพรนั่งฟังอย่างตั้งใจ คุณตาพยักหน้าอย่างช้าๆ แล้วเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและนุ่มนวล เลขศูนย์โบราณว่าเป็นเลขแห่งการเริ่มต้น เป็นเหมือนผืนดินว่างเปล่าที่พร้อมจะปลูกต้นไม้ สร้างบ้านเรือน หรือจะทำอะไรก็ได้ตามใจต้องการ คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลขศูนย์ มักจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการที่ล้ำลึก และที่สำคัญที่สุด มักจะเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ พวกเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเดินตามใคร แต่เกิดมาเพื่อสร้างทางเดินใหม่ให้กับคนอื่น น้องแพรนิ่งเงียบไปสักพัก เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีความพิเศษอะไรเลย แต่คำพูดของคุณตากลับทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้เป็นคนธรรมดาอย่างที่คิด แล้วเลขศูนย์ยังมีอะไรอีกไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น คุณตายิ้มแล้วบอกว่า เลข0เป็นเลขแห่งการปรับตัว เป็นคนที่สามารถเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ยากลำบากแค่ไหน คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข0ก็จะสามารถปรับตัวและเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้เสมอ
คุณตามองดูน้องแพรที่นั่งฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะยิ้มและเริ่มต้นเล่าเรื่องราวของเลขต่อไป เลขหนึ่งโบราณว่าเป็นเลขแห่งผู้นำ เป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงเจิดจ้า เป็นคนที่กล้าหาญและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลขหนึ่งมักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความทะเยอทะยาน และที่สำคัญที่สุด มักจะเป็นคนที่กล้าที่จะสร้างทางเดินใหม่ให้กับตัวเอง เจ้าเป็นเหมือนนักรบที่กล้าหาญ เจ้ามีพลังที่จะนำพาตัวเอง และคนอื่นไปสู่ความสำเร็จ น้องแพรนิ่งเงียบไปสักพัก เธอคิดถึงเพื่อนคนหนึ่งที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลขหนึ่ง เธอนึกภาพเพื่อนคนนั้นที่มักจะเป็นผู้นำในทุกๆเรื่อง แล้วเลขหนึ่งยังมีอะไรอีกไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น คุณตายิ้มและบอกว่า เลขหนึ่งเป็นเลขแห่งการตัดสินใจ เป็นคนที่สามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด ไม่ว่าจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ยากลำบากแค่ไหน คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลขหนึ่งก็จะสามารถตัดสินใจและเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้เสมอ
คุณตายิ้มอย่างใจดี เมื่อเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยของหลานสาว เกาละ เรามาดูกันที่เลขตัวต่อไป คุณตาเอ่ยขึ้น เลขตัวต่อไปคือเลข2คุณตาเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและนุ่มนวล โบราณว่าไว้ว่า เลขนี้เป็นเลขแห่งผู้สร้างสมดุล เป็นเหมือนแสงจันทร์ที่คอยส่องสว่างในยามค่ำคืน เป็นคนที่จิตใจที่อ่อนโยน และเป็นผู้ประสานความสัมพันธ์ คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข2มักจะเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูง มีความสามารถในการรับฟัง และเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้าง พวกเขามักจะเป็นคนที่ทำให้คนอื่น รู้สึกปลอดภัยและสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ น้องแพรนิ่งเงียบไปสักพัก เธอคิดถึงเพื่อนคนหนึ่งที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข2เธอนึกภาพเพื่อนคนนั้นที่มักจะเป็นคนกลาง คอยไกล่เกลี่ยเวลาที่เธอและเพื่อนคนอื่นทะเลาะกัน
แล้วเลข2ยังมีอะไรอีกไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่อยากรู้อยากเห็น คุณตายิ้มแล้วบอกว่า เลข2เป็นเลขแห่งความอ่อนโยน เป็นคนที่สามารถสร้างสมดุลกับชีวิตของตัวเองและคนรอบข้างได้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ยากลำบากแค่ไหน คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข2ก็จะสามารถทำให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ในความสงบได้เสมอ น้องแพรมองเข้าไปในกองไฟอีกครั้ง เธอพร้อมที่จะรับฟังเรื่องราวของเลขต่อไปแล้ว
คุณตาเฝ้ามองหลานสาวด้วยความรักและความภูมิใจที่ได้เห็นเธอค่อยๆค้นพบตัวเอง เอาละเรามาดูกันที่เลขตัวต่อไป คุณตาเอ่ยขึ้น เลขตัวต่อไปคือเลข3คุณตาเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและนุ่มนวล โบราณว่าเป็นเลขแห่งนักสื่อสาร เป็นเหมือนสายลมที่พัดพาเรื่องราวจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง เป็นคนที่ฉลาดในการพูดคุยและสร้างความประทับใจให้กับคนรอบข้าง คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข3มักจะเป็นคนที่มีคารมดี มีไหวพริบในการพูด และที่สำคัญที่สุด มักจะเป็นที่รักและเป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้าง น้องแพรนนิ่งเงียบไปสักพัก เธอคิดถึงเพื่อนคนหนึ่งที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข3เธอนึกภาพเพื่อนคนนั้นที่มักจะเป็นคนเล่าเรื่องสนุกๆและทำให้ทุกคนในกลุ่มหัวเราะได้เสมอ แล้วเลข3ยังมีอะไรอีกไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่อยากรู้อยากเห็น คุณตายิ้ม แล้วบอกว่า เลข3เป็นเลขแห่งการแสดงออก เป็นคนที่สามารถแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองได้อย่างตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ยากลำบากแค่ไหน คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข3ก็จะสามารถจัดการกับความรู้สึกของตัวเองและเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้เสมอ
คุณตาเห็นเปลวไฟในกองไฟลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ราวกับกำลังเชื้อเชิญให้เรื่องราวดำเนินต่อไป เอาละ เรามาดูกันที่เลขตัวต่อไป คุณตาเอ่ยขึ้น เลขตัวต่อไปคือเลข4คุณตาเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและนุ่มนวล โบราณว่าเป็นเลขแห่งนักวางแผน เป็นเหมือนเสาหลักที่แข็งแรงที่คอยค้ำจุนบ้านเรือน เป็นคนที่รอบคอบ คิดวิเคราะห์เก่ง และสามารถสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตได้ คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข 4 มักจะเป็นคนที่มีความอดทนสูง มีความละเอียดรอบคอบ และที่สำคัญที่สุด มักจะเป็นคนที่สามารถวางแผนชีวิตได้อย่างเป็นระบบและมีระเบียบวินัย น้องแพรนิ่งเงียบไปสักพัก เธอคิดถึงเพื่อนคนหนึ่งที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข 4 เธอนึกภาพเพื่อนคนนั้นที่มักจะเป็นคนวางแผนการเดินทางและกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างสมบูรณ์แบบเสมอ แล้วเลข 4 ยังมีอะไรอีกไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่อยากรู้อยากเห็น คุณตายิ้มแล้วบอกว่า เลข 4 เป็นเลขแห่งความมั่นคง เป็นคนที่สามารถสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับชีวิตของตัวเอง และคนรอบข้างได้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ยากลำบากแค่ไหน คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข 4 ก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้เสมอ
คุณตาเห็นน้องแพรเริ่มมีสีหน้าครุ่นคิดมากขึ้น เอาล่ะ มาฟังเรื่องของเลขตัวต่อไป คุณตาเอ่ยขึ้น เลขตัวต่อไป คือเลข 5 คุณตาเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและนุ่มนวล โบราณว่า เป็นเลขแห่งนักผจญภัย เป็นเหมือนสายลมที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง เป็นคนที่รักอิสระ และชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข 5 มักจะเป็นคนที่ไม่ชอบความจำเจ มีความอยากรู้อยากเห็นในทุกๆเรื่อง และที่สำคัญที่สุด มักจะเป็นคนที่กล้าที่จะออกนอกกรอบ เพื่อค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับชีวิต น้องแพรนิ่งเงียบไปสักพัก เธอคิดถึงเพื่อนคนหนึ่ง ที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข 5 เธอนึกภาพเพื่อนคนนั้นที่มักจะเป็นคนชวนเธอไปเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไป และทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำเสมอ แล้วเลข 5ยังมีอะไรอีกไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่อยากรู้อยากเห็น คุณตายิ้มแล้วบอกว่า เลข 5เป็นเลขแห่งการปรับตัว เป็นคนที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ยากลำบากแค่ไหน
คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข 5 ก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้เสมอ
คุณตายิ้มอย่างใจดี เมื่อเห็นว่าน้องแพรเริ่มมองเห็นตัวเองในเรื่องราวของแต่ละเลขแล้ว เอาล่ะ เรามาดูกันที่เลขตัวต่อไป คุณตาเอ่ยขึ้น เลขตัวต่อไปคือเลข 6 คุณตาเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและนุ่มนวล โบราณเป็นเลขแห่งผู้ให้ เป็นเหมือนผืนน้ำที่ให้ความชุ่มชื่นแก่ทุกสรรพสิ่ง เป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตา รักครอบครัว และเป็นที่พึ่งพิงของคนรอบข้าง คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข 6 มักจะเป็นคนที่มีความรักที่ยิ่งใหญ่ มีความเสียสละ และที่สำคัญที่สุด มักจะเป็นคนที่สามารถให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไม่มีเงื่อนไข น้องแพรนิ่งเงียบไปสักพัก เธอคิดถึงตัวเองที่มักจะเป็นคนคอยให้ความช่วยเหลือเพื่อนๆ และคนในครอบครัวเสมอ แล้วเลข 6 ยังมีอะไรอีกไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่อยากรู้อยากเห็น คุณตายิ้มแล้วบอกว่า เลข 6 เป็นเลขแห่งความรัก เป็นคนที่สามารถสร้างความรักและความอบอุ่นให้กับชีวิตของตัวเองและคนรอบข้างได้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ยากลำบากแค่ไหน คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข 6 ก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้เสมอ
คุณตาเฝ้ามองน้องแพรด้วยความรักและความภาคภูมิใจที่ได้เห็นเธอค่อยๆค้นพบตัวเอง เอาล่ะ เรามาดูกันที่เลขตัวต่อไป คุณตาเอ่ยขึ้น เลขตัวต่อไปคือเลข 7 คุณตาเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและนุ่มนวล โบราณว่าเป็นเลขแห่งผู้มีสัญชาตญาณ เป็นเหมือนดวงตาที่สามที่มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เป็นคนที่มีลางสังหรณ์และสัญชาตญาณที่แม่นยำ คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข 7 มักจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง มีความลึกซึ้งทางความคิด และที่สำคัญที่สุด มักจะเป็นคนที่เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเอง น้องแพรนิ่งเงียบไปสักพัก เธอคิดถึงตัวเองที่มักจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเสมอ เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจว่า นี่คือความพิเศษที่เธอมี แล้วเลข 7ยังมีอะไรอีกไหมคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่อยากรู้อยากเห็น คุณตายิ้มแล้วบอกว่า เลข 7 เป็นเลขแห่งการเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่สามารถเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองได้อย่างไม่มีข้อสงสัย ไม่ว่าจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ยากลำบากแค่ไหน คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข 7 ก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้เสมอ
เปลวไฟในกองไฟลุกโชนอย่างเงียบสงบ ส่องสว่างใบหน้าของน้องแพรที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย เอาละหลานรัก มาถึงเลขสองตัวสุดท้ายที่เราจะคุยกันในคืนนี้แล้วนะ เลข 8 นั้น โบราณว่าไว้คือความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่สิ้นสุด มันคือการไหลเวียนที่ไม่หยุดหย่อน เหมือนสายน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้ง คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข 8 มักจะมีความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต พวกเขามีพรสวรรค์ในการบริหารจัดการ และมักจะดึงดูดโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต คุณตาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม น้องแพรนึกถึงเพื่อนหลายคนที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จในหลายด้าน เธอเข้าใจแล้วว่า ความสมบูรณ์นั้นไม่ได้วัดกันแค่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่คือ ความสุขที่แท้จริงที่เกิดจากภายในใจต่างหาก ทีนี้มาถึงเลข 9 โบราณว่าเป็นเลขแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเริ่มต้นใหม่ มันเหมือนกับการเดินทางที่มาถึงจุดสิ้นสุดของบทหนึ่ง เพื่อที่จะเปิดหน้าใหม่ของชีวิต คนที่มีเลขท้ายปีเกิดเป็นเลข 9 มักจะเป็นคนที่มีจิตใจเปิดกว้าง พร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆ เสมอ พวกเขาไม่กลัวที่จะทิ้งสิ่งที่เก่าไป เพื่อก้าวไปสู่สิ่งที่สดใสกว่า คุณตาเล่าต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่นขึ้นเล็กน้อย น้องแพรรู้สึกถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงที่แฝงอยู่ในเลข 9 เธอนึกถึงความฝันและความปรารถนาที่เธอเคยเก็บซ่อนไว้ เธอรู้สึกว่าเธอได้ของขวัญล้ำค่าจากคุณตา ของขวัญที่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่า แต่เป็นแผนที่นำทางที่จะช่วยให้เธอเข้าใจตัวเอง และก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เลขเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราได้รู้จักตัวเอง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือตัวเราเองต่างหากที่จะสามารถกำหนดชะตาชีวิตของเราได้ คุณตาเอ่ยทิ้งท้ายด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น คุณเห็นด้วยกับคุณตาไหมคะ ถ้าคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวสำให้กับคนที่คุณรัก เพื่อส่งต่อปัญญานำทางชีวิต สวัสดีค่ะ